สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า สวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้า ตามต่อรุ่นต่อกับแนวทางหวยลาวพัฒนาจ้า แนวทางของวันจันทร์ วันที่ ยี่สิบหก เดือนห้าจ้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จ้า มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้า ก่อนสิไปรับชมแนวทางหวยลาวพัฒนาของเฮามื้อนี้เนาะเดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนจะผลของวันที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมาจ้าวันศุกร์เดือนห้าจ้าสำหรับลาวพัฒนาสูตรเดิมสูตรหลักของเฮาเนาะให้เด่นวิ่งรูดสองตัวจากกันอีกเด่นหนึ่งตัว สำหรับสูตรเดิมสูตรหลักของเฮาจะที่ผ่านมาวันที่ ยี่สิบสามสำหรับลาวพัฒนาวันศุกร์ให้เด่นสองตัวจะสูตรเด่นให้เด่นสองกับสามวิ่งรูดจากกันเด่นหก สำหรับผลจะหกตัวเข้ามา แปดเก้าสองห้าเก้าเจ็ดจ้ะ โอ้แนวทางในบรินี้จากเก้าจากแปดเลยเนาะสำหรับหวยลาวพัฒนาเนาะจ้ะล่างหกตัวออกแปดเก้าเนาะจ้ะ ผ่านไปเนาะของเรามีหกเก้ามาแปดเก้าจ้ะล่างหกตัวสำหรับสองตัวล่างของเราจะสุดสี่ตัวคือสองห้าจ้ะสำหรับสองห้าบ่พลาดเลยค่ะมาตรงๆจ้า โอ้โหปังอีกแล้วค่ะพี่น้องจ้าสำหรับลาวพัฒนาสูตรเดิมสูตรหลักของเราเนาะมาได้แบบตรงๆกันเลยทีเดียวเด่นสองดุดสองมาจ้า สำหรับบนนี่ถือว่าพลาดไปเนาะห้าเก้าเจ็ด สองตัวบนเก้าเจ็ดของเรามีสามเจ็ดสองเจ็ดเนาะหกเจ็ดจะสุดกันมากเก้าเจ็ดค่ะพี่น้องค่ะกลับหัวค่ะโอ้โห ให้หกเจ็ดมาเก้าเจ็ดจุดเด่นก็คือสามเจ็ดสองเจ็ด สำหรับ สูตรสามตัวบนของเราถือว่าพลาดไปเนาะ มาหาเก้าเจ็ดเราจะบรินี้จากเก้าจากเจ็ดเลยเนาะวันที่ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมากอะทั้งเก้าทั้งเจ็ดเนาะจะทั้งแปดโอ้โห ตามหลังกันมาเลยเนาะ สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาของเราวันศุกร์วันที่ยี่สิบสามที่ผ่านมาถือว่าปังได้อีกคิดได้อีก มาต่อเนื่องมาได้แบบติดๆกันเลยทีเดียวเนาะยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามละกันจ้ะสำหรับลาวพัฒนาของเฮาจ้าถือว่าหางวดติดเนาะถ้าจำบ่ผิด ย้อนหลังกันจักหน่อยจ้า วันที่วันที่สิบสี่เดือนห้าเนาะวันที่สี่วันที่สิบสี่เดือนห้ามาล่างจากคู่เด่นเด้อจ้าเจ็ดกับเก้าจะมาเต็มๆเลยคู่เด่นจ้าวันที่สิบสี่หาหนึ่ง วันที่สิบหกจ้า มาคู่เด่นเต็มๆบนจะเด่นสี่กับเก้าจ้ามาเก้าสี่เต็มๆเด้อจ้าคู่เด่นสอง วันที่สิบเก้าจ้ะ ให้สองกับศูนย์จ้ะสำหรับเลขเด่นเข้ามาสี่ศูนย์จ้ะของเฮาเข้าตัวเน้นเต็มเต็มล่างสี่ศูนย์จ้าโอ้โห สาม วันที่ยี่สิบเอ็ดจ้ะวันที่ยี่สิบเอ็ดคู่ชุดเด่นของเฮาเจ็ดกับแปดมาคู่เด่นเต็มเต็มจ้ะจับคู่เขาเด้งๆกันเลยทีเดียวเนาะสำหรับวันที่ยี่สิบเอ็ดนี่ถือว่าอันนี้บ่ปังอันนี้ถือว่าฟุกเนาะจ้ะ อ่าสำหรับสูตรสามตัวก็คือเสียดไปเนาะ เจ็ดสามตัวนี่กับหัวเราจะมีพี่น้อง เอฟ ซี นำไปเป็นแนวทางกับหัวอยู่เนาะสำหรับสูตรสามตัววันที่ยี่สิบเอ็ดนี่แอดจอยบริจับให้เราจะมาสี่ตัวเต็มๆเลยตัวนี้อ่าแปดกับเจ็ดเนาะ อ่าแปดเจ็ดเก้าเนาะจะสามตัวบนเจ็ดแปดเก้าก็ครบเด้อค่ะสำหรับวันที่ยี่สิบเอ็ดของเฮา ปังๆกันเลยทีเดียวอ่าอันนี้ถือว่าสี่เนาะอ่าหาเต็มๆหางวดเต็มๆเลยเนาะวันที่ยี่สิบสามสองห้าตรงๆจ้าอ่าตามนี้เลย สำหรับวันที่ยี่สิบหกมื้อนี้ลุ้นกันต่อจากแนวทางปิดไปเสาร์อาทิตย์วันจันทร์มื้อนี้ถือว่าเป็นวัน แรกของสัปดาห์สีมาให้ตามสูตรหรือบ่ รอลุ้นจ้าจากไรกันรับชมไว้เป็นแนวทางละกันเนาะมีตัวหมักตัวสอบต่างๆเนาะจ้าบ่มีตัวหมักตัวสอบสามารถปล่อยผ่านได้เนาะแนวทางมีข่าวมีรุดจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ด้วยละกันเนาะจ้า เปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันเนาะสำหรับมื้อนี้ไฮเดนศูนย์กับเจ็ดจ้าโอ้โอ้ยังมีเจ็ดอยู่บ่ล่ะเนี่ย ฮะ สายวิ่งสายลูดของเฮาถ้ามักถ้าชอบนำไปวิ่งไปลูดได้เนาะมักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปลูดได้จ้ะโอ้สำหรับเจ็ดนี่มาสองสามวันติดแล้วเนาะ หมดก่อนก็มาเจ็ดวันที่ยี่สิบสามก็มาเจ็ดมื้อนี้ยังมีเจ็ดอยู่อ่าเจ็ดกับศูนย์บ่ฮู้ว่าสิ มาตามสูตรให้หรือบ่รอลุ้นจ้ะเด่นวิ่งรูดสองตัวสำหรับสูตรเด่นของเฮาจ้ะ เด่นศูนย์จับคู่จ้า ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าคู่สุดท้ายศูนย์หกจ้า สำหรับเด่นเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์เลขเด่น เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองสำหรับเจ็ดเก้าตัวเดิมเนาะตัวเก่าตัวเดิมเนาะจะถ้ามักถ้าชอบตามได้เนาะตัวเดิมถ้าบ่มักบ่ชอบตัวเดิมปล่อยผ่านได้เนาะจ้าให้แนวทางบ่แน่บ่นอนเนาะมาแล้วมาได้อีกก็มีขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะ กันเด่นหาจ้ามี หาเจ็ดจ้าหาเจ็ดเจ็ดหาตัวเดียวกันกับชุดเด่นจ้าหาแปด หาเก้าจ้า สามตัวบน เจ็ดหกเจ็ด อ่ะหกเจ็ดหกจ้ะ เลขหาม ศูนย์หกเก้า เจ็ดสองศูนย์ เก้าห้าแปดจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งโตเน้นกันก่อนจ้า สามตัวบนจะเน้นเจ็ดสองศูนย์ กับเก้าห้าแปด ห้าเน้นห้าเก้าจะชุดกัน เจ็ดแปดโอ้มือนี้เน้นเลขพี่น้องเลย เจ็ดสอง ศูนย์ห้า ศูนย์สองสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาแอดจอยลงให้สองสูตรจะสูตรเม็ดเดียวนี่คือเด่นวิ่งรูดตัวเดียวเนาะ แต่ว่าเม็ดตัวเดียวนี่ค่อนข้างสิเสียวนิดหนึ่งด้วยจะพอให้เด่นวิ่งรูดตัวเดียวเนาะถ้าจับได้ก็ถือว่าปังถ้าจับเด่นบ่ได้ก็ถือว่าโอกาสพลาดกับค่อนข้างสูงนิดหนึ่งเนาะหาจังได้การรับชมไว้เป็นแนวทางเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันเนาะสำหรับแนวทางของเราแต่ละแนวทางเนาะจ้า สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาของเรามื้อนี้ก็คือตามนี่เลยเราจะฝากนำไปพิจารณาอีกทีหนึ่งละกันแต่สำหรับมื้อนี้คอยมาปังๆอีกละกันเนาะคอยมาเด้งๆคอยมาต่อเนื่องขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทาง โชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านแต่สำหรับรหัสลับนี่ก็คือขึ้นอยู่กับพี่น้อง เอฟ ซี แต่ละคนแต่ละท่านเนาะแอดด้วยเขาบอกไว้ก่อนว่าคือบ่มีการบังคับกันแต่อย่างใดเนาะจะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณ ทุกๆการ สนับสนุนเนาะจะขอบคุณทุกๆกำลังใจจะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านเฮงๆปังๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปเลยจ้ะขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า